เพื่อนๆ มาดู บัวเยอะแยะเลยค่ะดูซิเห็นไหมคะ บัว นาบัว สีม่วงสีเหลือง นะ งามเห็นไหมในงามมันนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อากาศดีดีค่ะเนี่ย ไม่มีลมหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ร้อนหรอกเนี่ยอากาศดีมากเลย เห็นไหมคะ ทางโน้นก็เป็นสวนมะม่วง สวนมะพร้าว อันนี้ก็นาบัว เห็นไหม นี่ ดอก เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย โอ้ย โน่นสุดลูกหูลูกตา กี่ไร่ไม่รู้เนี่ยเยอะเยอะ ดูบรรยากาศรอบๆ สวยงามสวยงาม ตอนนั้นเคยผ่านมาบ่อยๆเขาก็ปิดช่วงโควิดเยอะๆเขาก็ปิดนี่เพิ่งจะเปิด อีกที นาบัวที่นครชัยศรีค่ะ เข้ามาทางวัดสำโรงเนี่ยแต่ยังไม่ถึงวัดสำโรง สวย โน่นดูบางแก้วเขาก็ไปถ่าย เห็นไหมคะ นี่ดูบรรยากาศเนี่ย ที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเขาจะทำให้เป็นกระต๊อบกระต๊อบ ให้คนนั่ง เห็นไหมคะบางแก้วกำลังเดินมาน่ะ นั่งตรงนั้นแหละค่ะ ถ่ายลง YouTube หน่อย นี่ฟัง โอเลี้ยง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 คนละแก้วคนละแก้ว โอเลี้ยง ใกล้โอเลี้ยง โอเลี้ยงค่ะโอเลี้ยง เนี่ยบัวสีเนี้ยสวยๆเนี่ยเห็นไหมคะสีเนี่ย เนี่ยเห็นไหมดอกเขาอยู่ไหนเนี่ย ให้เห็นดอกสีออกเหลืองๆไหนนะเนี่ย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  สีเหลืองสีเหลือง เนี่ย เหลืองแบบสีครีมครีมสีครีมครีมค่ะเพื่อนๆเนี่ยสวย สวยค่ะสวย ถ่ายใกล้ๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้เป็นสวนบัวแดงตรงนี้ อันนี้เป็นบัวแดง เห็นไหมคะสวยไหมคะ สวนบัวแดงบัวแดงบัวแดง จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรีสตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ